สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐพงศ์ศรีสันนะครับ เป็นตัวแทนของบุรตาเฮิร์บนะครับ ก็จริงๆของเราเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะฮะที่เรานำสมุนไพรพื้นบ้านสมุนไพรท้องถิ่นเนี่ยมาแปรรูปใช้ให้ ได้ประโยชน์จากการนำมาใช้จากเครื่องสำอางจากสมุนไพรที่เอามาใช้เป็นเครื่องสำอางให้เห็นผลนะฮะจริงๆของเรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มของชำระล้างนะครับ ก็คือพวกสบู่แชมพูนะมีทั้งสบู่เหลว ธรรมชาติจากน้ำมันรำข้าวนะครับ แล้วก็ สบู่ก้อนน้ำมันนะครับ เป็นมะขามผสมขมิ้นนะครับ ผ่านไปจะมีอีกอันนึงก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นออกไปทางสกินแคร์อันแรกก็จะเป็นเรื่องของหลังจากล้างหน้าแล้วเราจะมีตัว whitening gel นะครับ ซึ่งอันนี้ตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าคนละแพ็กเกจนะตัวนี้หลังล้างหน้าเสร็จก็ทาทาหน้านะครับ มันจะให้ความชุ่มชื้นเป็นว่านหาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ผสมสารสกัดข้าวหอมมะลิแดงนะฮะหรือเราเรียกว่าสารสกัดข้าวแดง แล้วก็วิตามิน บี สาม อันนี้น่าจะสว่างใสนะครับอาทิตย์เดียวเห็นผลเนี่ยแน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์เบื้องต้นของบุรตานะครับ ซึ่งเราก็พยายาม ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงนะฮะให้ผลิตภัณฑ์นั้น อ่อนโยนต่อผิวสามารถใช้ได้กับทุกคนนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่บุรตาเฮิร์บนะครับนะครับที่ผลิตนะครับครีมนะครับสบู่แล้วก็น้ำมันหอมระเหยนะครับ
ปัญหาครั้งแรกที่พบก็คือว่า ทางเรายังขาดเครื่องปั่น
ครับ
เครื่องปั่นที่มีรอบสูง
ครับ
เพราะว่าต้องพวกครีมเนี่ยต้องการเนื้อที่ละเอียด
ครับ
ละเอียดบางเบาเพื่อพอเป็น emulsion ที่ละเอียดแล้วเนี่ยมันจะซึมเร็ว
ครับ
พอมันจะซึมเร็วก็เราสามารถที่จะ ขยายจากปกติเนี่ยบุรตาเฮิร์บจะมีแค่พวกสบู่
อืม
เราก็จะสามารถขยายไปหาพวกสกินแคร์ได้
อืมครับทีนี้เดิมก็คือใช้วิธีมีเครื่องปั่นที่เป็นเป็นมือหมุน
manual เอา มือกับ stick blender
เออ ครับใช้เวลานานไหมครับต่อการผลิตหนึ่งรอบประมาณสองชั่วโมง
ค่ะ นานมากนานค่ะ ประมาณนั้น
แล้วก็ ใช้ เวลานานแล้วก็ผลิตได้น้อย
ใช่ค่ะ
ครับทีนี้ทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่เจ็ดก็มองเห็นปัญหาแล้วก็ นำอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องเครื่องปั่นรอบสูงนะครับ
ใช่ค่ะ
เข้ามาให้ทางบุรตาทดลองใช้ แล้วก็ได้รับความตอบรับจากบุรตาเป็นอย่างดีก็คือทดลองและเก็บข้อมูลให้กับเรานะครับ ก็เลยอยากถามว่าไอ้ตัวเครื่องที่เข้ามาใช้เนี่ยหลังจากใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
หลังจากใช้แล้วเราสามารถ เพิ่มกำลังการผลิต
ครับ
จากเวลาที่เราทำแมนนวลเนี่ยเราทำได้แค่ห้าร้อยถึงหนึ่งกิโลล่าสุดเนี่ยทำได้ถึงประมาณสองกิโล
ครับอืม
สองกิโลนะคะแล้วก็เนื้อครีมเนี่ยจะเนียนละเอียดขึ้น
ครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้เราก็ต้องปรับตัวว่าจากที่เราเคยแมนนวลเนี่ยมัน เราก็ต้องปรับว่าถ้าถ้าเครื่องละเอียดขึ้นเราจะต้องปรับปรับเรื่องสูตรเรื่องวิธีการด้วยค่ะซึ่งช่วงนี้อยู่ในช่วงของการปรับตัว
ครับ อืม ครับ อยู่ในเรื่องของการปรับสูตรให้นิ่งเนาะเพราะว่า
ใช่ใช่ให้เหมาะกับเครื่อง
แล้วก็กำลังการผลิตก็เพิ่มขึ้น
ใช่
แล้วก็มีแนวทางที่จะเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมาด้วยไหมฮะ
ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้ก็ได้
ครับ
เพิ่มแต่เขาเรียกอะไรนะ เพิ่ม product ใหม่สำหรับกลุ่มที่เอาไปนวด
อืม ครับ
นวดกดจุด
ครับ
แล้วก็นอกจากจะเป็นครีมซึ่งปกติเนี่ย มันเป็นครีมบำรุงอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเรา
ครับ
apply พวกสมุนไพร
ครับ
ที่ออกฤทธิ์เข้ามาช่วยก็จะเป็นเหมือนกับขยายกลุ่มตลาดขยายฐานลูกค้าจากที่เป็นเครื่องสำอางเป็นสกินแคร์
อืม ครับ ครับ
ไปหากลุ่มลูกค้าที่เป็นพวกแพทย์แผนไทยพวกนวดอะไรพวกนี้ด้วย
อืม ครับนั่นก็หมายความว่าตัวกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นแล้วก็จะส่งผลถึงมูลค่าทางการตลาดที่เพิ่มขึ้นด้วยก็คือหนึ่งได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ใช่ไหมครับผลิตเยอะขึ้นแล้วของเสียลดลงไหมครับ
ค่ะ ใช่ ของเสียเนี่ยลดลงอยู่แล้วเพราะว่าพวกพวก
ครับ
เอส เอ็ม อี เนี่ยเราจะต้อง zero waste
ครับ
คือต้องใช้ทุกอย่างให้คุ้มค่า
ครับดังนั้นก็ที่บุญรตานี่ก็ได้เพิ่ม กำลังการผลิตมากขึ้นนะครับหลังจากที่ทดลองใช้เครื่องนะครับแล้วก็ หลังสิ่งที่ดีจากเปรียบเทียบกับที่อื่นก็คือที่นี่มีการเก็บข้อมูลแล้วก็ทำทำการทดลองหลังจากที่ได้เครื่องใหม่นะครับก็คิดว่าจะเป็นแนวทางให้กับศูนย์ วิสาหกิจชุมชนที่อื่นหรือว่าร้านอื่นที่จะนำไปเป็นแนวทางนะครับดังนั้นก็อยากจะฝากอะไรถึงจากคลิปนี้จากโครงการนี้ให้กับผู้ชมคลิปครับ
คือต้องขอบคุณ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคเจ็ด
ครับ
ที่เข้าใจปัญหาในในผู้ประกอบการเล็กๆที่เป็น Micro เอส เอ็ม อี เราต้องการการช่วยเหลือในภาครัฐที่เข้าใจใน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 สิ่งที่เรามีแล้วก็ช่วยเราได้ตรงจุดซึ่งตรงนี้ช่วยเราได้ดีมาก
ครับ ครับผมก็ขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคเจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์ส่งเสริมด้วยครับวันนี้พวกเราก็ขอบคุณมากแล้วก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ